สวัสดีครับมาต่อฮานอยวันนี้เมื่อวานใครได้ สูตรนี้มันเป็นสูตรกระดานพารวยนะครับที่ทำอยู่ในเพจนะครับที่วางในห้อง วี ตลอดนะ <coughs> ทำมาเจ็ดวันครับเข้าทุกวัน เมื่อวานก็เข้าศูนย์สามนะบางวันที่เข้าดีๆก็เข้าสองนอยสามนอยเลยนะครับ มันเป็นกระดานพารวยเนาะ เดี๋ยวจะให้ วันนี้ก็ให้ ชุดเหมือนเดิมนะเป็นกระดานแต่วันนี้มีสิบชุดนะครับวันไหนที่เลขชนก็จะมีอยู่เก้าชุดแปดชุดประมาณนี้นะ ตัวไหนที่ออกแล้วก็ตัดออกก็ได้นะ มาดูกันนะครับ วันนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจนะครับ เพจนี้นะครับเซิร์ชเข้าไปดูได้ครับเพจอภัยนะครับไปดูแนวทางนะ มีห้อง V ด้วยนะครับทุกท่านนะเข้าฟรีนะครับ กดติดตามเพจแล้วก็ไปขอเข้าห้อง V เป็นห้องพูดคุยเรื่องหวยเรื่องเลข ฟันกันงวดต่องวดนะครับ รอบต่อรอบนะฟันกันรอบต่อรอบนะ เดี๋ยวก็จะเรียงเลขให้สิบชุดเหมือนเดิมนะครับสิบชุดเหมือนเดิม วันนี้วันที่สี่กค นะครับสามนอย ก็จะลงให้เหมือนเดิมทุกวันแบบนี้ทุกวันนะครับใครที่จะตาม เลขกระดานพารวยนะครับที่ผมไปตั้งอยู่ในเพจนะทำมาเจ็ดวันนะครับสูตรนี้เพิ่งทำมาเจ็ดวันแล้วก็เข้ามาทั้งเจ็ดวันนะครับสามหน่อย นะครับ หลักการง่ายๆก็คือเราดูพิเศษนะพิเศษไม่มานะครับเรา ดูปกติถ้าใครจะแทงส่วนมากก็มาปกติกับ V กับ วี ไอ พี เนาะ ก็ ถ้าใครจะเล่นก็เล่น รอเล่น วี ไอ พี นะครับอดใจรอเนาะ อดใจรอคือพิเศษเราไม่เล่นปกติเราไม่เล่นแล้วก็ถ้าไม่มาก็เราไปเล่น วี ไอ พี ครับทำกำไรได้นะครับเลขชุดนี้นะครับ ก็ปังกันทุกวันเนาะ จับเลขให้นะครับศูนย์แปด นะครับเรียงเลขก่อนหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเมื่อวานนี้นะครับใครได้ดูนี่นี่เนาะที่ฟันไว้ให้ ก็เข้าสามศูนย์นะครับสามศูนย์นะเดี๋ยววันนี้ก็จะฟันให้เหมือนเดิม นะครับผม สี่แปด ห้าหนึ่ง ห้าสี่เมื่อวานมานะครับใครจะตัดออกก็ได้นะตัวที่มาแล้วนะครับ ห้าเก้า เจ็ดห้า แปดหก นะครับเลขกับหัวก็จะเป็นแปดเก้านะ ก็เหมือนเดิมเดี๋ยวฟันให้นะครับทุกท่านนะ ฟันให้เหมือนเดิม ตัวชอบวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับห้าเก้านะ ห้าหนึ่ง นะครับผมห้าเก้าห้าหนึ่งนะครับ ตัวฟันสองตัว หนึ่งหกหนึ่งเก้าเดี๋ยวขอดูเลขก่อนนะ หกเก้าแปดเก้า แปดหกแปดสี่เก้าห้าสองสามหกสอง สองหก เน้นๆก็จะมีสองตัว นะครับ ก็จะมีสองตัว แล้วก็จะเป็น หนึ่งแปดลองดูนะครับถ้าเผื่อมาอีกนะ ให้ทุกคนไปกดติดตามเพจดูนะครับ สามตัววันนี้นะครับสามตัววันนี้ก็จะมี สองห้าเก้านะครับ ตรงตัวซื้อไว้บ้างนะครับทุกท่านนะห้าบาทสิบบาทสามหนึ่งสี่ นะครับ สองเก้าเจ็ด เก้าสองเก้า อ่ะสี่ชุดพอนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับลองไปกดติดตามเพจดูนะ ถ้าเข้างวดนี้ก็จะเป็นงวดที่แปดนะครับที่ทำลงในเพจนะครับทุกท่านนะลองไปไล่ดูในเพจนะ ลองไปไล่ดูในเพจได้นะครับ ขอให้เข้าตัวฟัน นะครับ นะห้าเก้า นะครับชอบตัวนี้เลยนะครับขอให้มาขอให้ปังๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ